อ๋อค่ะนะคะเนาะฮบยาขาวแทงนะคะเนาะ SKLVIDEO นะคะเนาะอ๋อค่ะมันได้ก็ได้มีคลิปเกี่ยวกับคอมเหมือนเก่านะคะเนาะอ๋อค่ะเอ่อคลิปวันอิดๆนะคะเนาะอ๋อค่ะหนังคือเอ่อน้องๆเจอสงสงใจนะคะเนาะเล็บเห็นนะคะเนาะเกี่ยวกับคอมนะคะเนาะอ่าแต่เลยเป็นพื้นฐานนะคะเนาะอ่าให้โปหมอเรียนกันนะคะเนาะอ๋อค่ะที่เฮ็ดในคลิปอ่าวันคลิปสองคลิปนะคะเนาะเอาขยำตันเสมาเฮ็ดปันนะคะเนาะอ๋อค่ะอ่ายินจมขอบใจอย่างน้ำในค่ะเนาะพี่น้องเขาตีเข้ามาด้วยเสปันเอ็นปันแห้งในค่ะเนาะเต็กไลค์เต็กแชร์เต็กติดตามในค่ะเนาะ Subscribe ในค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่ามันในก็ตีเกี่ยวกับเตมาอ่าตั้งนี้ในค่ะเนาะ ลายเฮ็ดอ่า Screen saver ในค่ะเนาะ Screen saver อำนั้นก็เฮ็ดให้อ่าโปคอมเฮาคาเฮาเลยเล่นคอมเฮาคาสิมอกอ่าหนึ่งนาทีอำนั้นก็ห้านาทีสิบนาทีสิบมินินะคะเนาะเฮาคาอำได้เล่นนะคะเนาะเฮ็ดให้อ่ามีตัวลิกอำนั้นก็ตัวอ่าสังขึ้นมาเล่นเหนือหน้าคอมเฮาคานั่นนะคะเนาะอำนั้นก็อย่าให้มันเครื่องมันลับนะคะเนาะเพราะเฮาคาเล่นมอกเสอ่าห้ามินิสิบมินินะคะเนาะเอ่อให้จอมันนั่นอ่าหน้าหน้าคอมเฮาคานั่นนะคะเนาะหน้าการต่างงานเฮาคานั่นนะคะเนาะอันเฮาคาเลยแต้มไว้ป้อไว้นะคะเนาะอ่าให้มันอยู่เหมือนเก่านะคะเนาะอำกว่าตั้งไหลนี้นั่นค่ะเนาะเอาค่ะอันนี้ก็เขาที่มาเฮ็ดอ่าเสตั้งนี้นี่ค่ะเนาะเอาค่ะเอ่อตอนที่เข้ากว่าตั้ง Screen saver เนี่ยนี่ค่ะเนาะเฮาค่ะที่เลยเต็กที่อ่าเต็กที่อันมีไอคอนนี่ค่ะเนาะอันมีโปรแกรมอย่างที่หน้าคอมเฮาค่ะที่อันอ่าเป่าๆนี่นี่ค่ะเนาะอ่าเต็กขวานี่ค่ะเนาะเอาค่ะแล้วก็เต็กที่อันตั้งแต่สุดๆนี่ค่ะเนาะเอาค่ะอ่า personalize นี่ค่ะเนาะเอาค่ะด้วยซ้อมเสเฮ็ดก็จำกันนี่ค่ะเนาะ personalize นี่ค่ะเนาะเอาค่ะเพราะว่ามาถึงที่ไหนแล้วนี่ค่ะเนาะเฮาค่ะก็อ่าอ่าอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอ่าภาพพื้นหลังนี่ค่ะเนาะ background นี่ค่ะเนาะเจ้าในในขาวเลยตั้งกันนี้หมดแล้วนี่ค่ะเนาะเอาค่ะอ่าโปมาถึงที่ในนี่ครับเฮาค่ะก็เข้ามาที่อืมตั้งเตอนี่ค่ะเนาะลงกับตั้งเตอนี่ค่ะ Lock screen นี่ค่ะเนาะเอาค่ะอ่าเข้ามาที่ตัวที่ว่า lock screen ที่ในนี่ค่ะเนาะใน Windows สิบนี่ค่ะเนาะอ่าเอาค่ะบ่เป็น Windows ต่างอันก็จะเป็นทางเมลนึงนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็มาที่ lock screen นี่ค่ะเนาะ Lock screen เนี่ยอันนี้จะเป็นอ่าแคปหางนี่ค่ะเนาะอ่าตัวล็อกหน้าคอมค่ะนี่ค่ะเนาะก่อนเฮาค่ะที่อ่าเข้าคอมเสใส่หมายลับนี่ค่ะเนาะ password มันเข้ากว่านั้นนี่ค่ะเนาะอันนั้นก็ ติ๊ก enter เข้ากว่านี่ค่ะเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นแค่พังอันขึ้นมาหน้าคอมค่ะอันตั้งสุดนี่ค่ะเนาะบ่เฮาค่ะเปิดคอมนี่ค่ะเนาะแล้วก็อ่าเข้ามาดีตั้งเตอนี่ค่ะเนาะนี่ค่ะเนาะอ่าตั้งเตอสุดๆนี่ค่ะเนาะเต็กลงมาเลื่อนลงมาตั้งเตออีกนึงนี่ค่ะเนาะ ที่ในนี้ก็จะเป็นเอ่อ screen saver setting นะคะเนาะที่ไหนค่ะเนาะเฮาค่ะก็เต็กเข้ากว่าที่ screen saver setting นะคะเนาะเต็กที่ไหนนะคะเนาะตาดีกว่าตั้งนะคะเนาะ screen saver นะคะเนาะเอาค่ะพวกเฮาค่ะเข้ากว่าที่ไหนนะคะเนาะเอ่อหน้าคอมเฮาค่ะในมือเหลียวมันเป็นจังไหนไว้นะคะเนาะปุ่งจามนะคะเนาะมือเหลียวหน้าจอหน้าคอมค่ะในตึกเปิดไว้ในที่การตั้งที่ไหนนะคะเนาะมันจังไหนนะคะเนาะสังเกตว่าเอ่อค่าเฮากว่าเลือกเสียนอันนั้นค่ะเนาะ ทรี ดี tag นะคะเนาะอ่าอันนี้ค่ะเนาะอ่ามันจะมีตัว Windows สิบนะคะเนาะก็ปั่นอยู่ที่นั่นนะคะเนาะเอาค่ะอันนี้ก็เพราะว่าเฮาค่ะอำไลเจอคอมแก็บนึงนะคะเนาะมันก็จะมีตัวเลขจังไหนมาปั่นไว้เหนือหน้าจอหน้าคอมเฮาค่ะนั่นนะคะเนาะอ่าอยู่ที่เฮาคาตั้งนะคะเนาะที่ตั้งแต่นั่นนะคะเนาะเหมือนจึงเฮาใครอันในหนึ่งมินินะคะเนาะอำนั้นสองมินิสามมินินะคะเนาะห้ามินินะคะเนาะอ่าภายในอ่าเพราะเขาตั้งห้านี่ก็ภายในห้ามินินะคะเนาะเพราะเฮาคาอำเรียนคอมเฮาคานั้นอำมีการตัดดีกว่าแต้มกว่าค่ายเมาส์กว่าเฮ็ดสั่งอยู่ห้ามินินะคะเนาะคอมเฮาคานั้นก็ได้รับเครื่องเสได้มีตัวลิกนะคะเนาะ Windows สิบเสปั่นอยู่ที่ไหนนะคะเนาะสังเกตเฮาคาเลือกต่างเมลล่ะเนี่ยต่างเมลนี่ก็ได้เป็นจังไหนคะเนาะ blank นะคะเนาะอันนี้ก็ได้เป็นสีลำๆไว้ก้วยนะคะเนาะมีสั่งนะคะเนาะอ๋อค่ะพวกคอมเฮาคานั่นเอ่ออำไรเหตุการณ์นะคะเนาะเครื่องก็หน้าหน้าคอมเฮาคาก็ได้ลำเสเป้าไว้อยู่ที่นั่นนะคะเนาะอ๋อค่ะสงเจอว่าอำใครมันลำนะคะเนาะบาเบอร์นะคะเนาะเหมือนจังหนังอ่าหมากบ้องลมนะคะเนาะก็พออำเลนเสมอกห้ามินินะคะเนาะมันก็อยู่ที่เฮาตั้งข้าวยามดีในนะคะเนาะอ๋อค่ะอ่ามันก็ได้มีมาเรียนอยู่จังไหนนะคะเนาะยก็ที่ในก็ my certify นะคะเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าลายไฟจังไหนนะคะเนาะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ไหนนะคะเนาะอยู่ที่พี่น้องเขาไอ้ก็เขาเกียกนะคะเนาะอันนั้นก็แคบทางนะคะเนาะที่ในใส่แคบทางไล่นะคะเนาะพอคอมเฮาคานั้นอำเหตุการณ์หลังเสอำเหตุการณ์ห้ามินินะคะเนาะคอมเฮาคาก็ที่เอาวิไอที่เอาแคบทางที่อันเฮาคามีอยู่ในเอ่อ picture ในคอมเฮาคานั่นนะคะเนาะในไฟล์ manager เอาแคบทางมาเรียนอยู่ที่หน้าโฟนเฮาคาจังไหนนะคะเนาะอ๋อครับแล้วก็จะมีอ่า ribbon นะคะเนาะ ribbon นี่จะเป็นเอ่อจังไหนคะเนาะแสงไฟนะคะเนาะอ๋อครับพวกเฮาคาอำได้เรียนนี่มันก็จะเป็นจังไหนคะเลือกเอาข้างภายของมันนะคะเนาะแล้วก็ที่ไหนเนี่ยเฮาคาก็ติ๊กเกี่ยวกับก็มอกกะนานนะคะเนาะอันนี้ก็เขาติตั้งไว้สีห้ามินินะคะเนาะเพราะว่าห้ามินิอำเลียนนะคะเนาะก็ติดตั้งเป็น ทรี ดี tag นะคะเนาะอ๋อค่ะเขาก็ติอ่ามอกกันนายเสยก็ apply นะคะเนาะยก็โอเคนะคะเนาะอันนี้ก็จะเป็นการตั้ง screen saver นะคะเนาะ <coughs> ยก็ screen time off นะคะเนาะสังเกตว่าเฮาค่ะเอ่ออำคัเฮาคอมเฮาคานั่นนะคะเนาะเอ่อ กว่าตั้งเลยนะคะเนาะเฮาค่ะก็ติเลยตั้งไว้ screen time out นะคะเนาะอันนี้ค่ะเอ่อ screen time out นี่คือมันก็จะเป็นเอ่ออย่าให้คอมเฮาค่ะลับลงกว่านั้นค่ะเนาะเอ่อใครให้หน้าคอมเฮาค่ะนั้นเหมือนจังเขาเปิดหน้าอ่าหน้า Facebook ไว้นี่กันเนาะ Facebook นี่ก็จะเป็นอ่าหน้า Facebook ไว้ให้ในอยู่นะครับเนาะเหมือนจังเขาเปิด Microsoft ก็ Microsoft ให้มันอ่ากึดไว้อยู่ดีเร็วอำกว่าดังเลยนี่ค่ะเนาะอ่าในจุกาเฮาคาอันตันนั้นก็พิมพ์แต้มไปยาวเสกึดลือไว้อยู่นั่นนี่ค่ะเนาะกว่าเข้าห้องน้ำหรือเอ่อกว่ากินกาแฟก็เอาน้ำก็ซื้อตั้งกินจังนั้นหนึ่งแก๊บหนึ่งกำเนี่ยเฮาค่ะก็อ่าใครเฮามันค้างไว้จังไหนนะครับอย่าให้มันกว่าดังเราเสียไว้จังนั้นทำได้จังหือเนี่ยเฮาค่ะก็มาเต็กที่อ่า screen time out นี่ค่ะเนาะเอ่อ sleep นี่ค่ะเนาะเอ่อที่ sleep นี่ก็เหมือนจังรับลงกว่านั้นค่ะเนาะ on battery power นะครับเนาะอันนี้พอเฮาคาเจออ่าหมักถ่านนะครับเนาะใส่แบตเตอรี่นะครับเนาะสิอำไลเสียบสายนะครับเนาะอ่าค่ะอันนี้ก็เครื่องเฮาค่ะก็ภายในหนึ่งชั่วโมงนี่ก็เพราะเฮาคาตั้งหนึ่งชั่วโมงในหนึ่งชั่วโมงคอมเฮาคานั่นก็ได้อ่ารับกว่าหังก้วยนี่ค่ะเนาะเพราะว่าอำถึงอำไปถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันถึงรับล้าๆเนี่ยค่ะเนาะมันได้อยู่ไว้ต่อถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะเนาะอันนี้ในอ่าพอเฮาคาเจอไฟที่หมักฐานมันเนี่ยค่ะเนาะที่แบตเตอรี่เนี่ยค่ะเนาะอ๋อค่ะ <coughs> แล้วก็ตั้งแต่สุดในนี่ค่ะเนาะที่ค่ะเนาะ when plug in นี่ค่ะเนาะสังเสื้อเฮาคาเสียบสายสิเอ่อค้ำไว้อยู่นี่ค่ะเนาะซ่องไฟไว้อยู่นี่ค่ะเนาะแล้วก็พวกเฮาคาอำได้เล่นคอมสิอ่าเฮาคาใครให้หน้าคอมเฮาคานั้นค้างไว้ที่เก่าอย่าให้กว่าตั้งเลยในนั้นเฮาคาก็ถูกลิมาตั้งดีในนี่ค่ะเนาะเลือกตีเป็นห้าชั่วโมงนี่ก็ได้สี่ชั่วโมงสามชั่วโมงก็ได้นี่ค่ะเนาะเต็กห้าชั่วโมงนี่ค่ะเนาะเฮาคาก็ตั้งไว้จังไหนนี่ค่ะเนาะพอตั้งไว้จังไหนในนี่ค่ะเนาะอ่าภายในห้าชั่วโมงนี่ค่ะเนาะบ่ว่าเฮาค่ะมีอ่าการตุ้มเตอร์กว่าตั้งเลยนี่ก็หน้าคอมเฮาค่ะนั่นก็ได้อยู่เหมือนเก่าปักเก่าเปิงเก่าภายในห้าชั่วโมงนี่ค่ะเนาะอำกว่าตั้งเลยอำรับเครื่องนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็ได้เป็นอ่าลายตั้ง Screen saver อันนึงแล้วก็อ่าตั้งให้หน้าคอมเฮาค่ะนั่นอ่าอยู่ปักเก่าเปิงเก่าอำกว่าตั้งเลยนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็อ่ามาฝากถึงเอ้ยก็เขาน้องๆเขาเจอส่งเจอป้าวาสนาลินคอมนะครับเนาะมาสับแรงหนีหมอกกันได้นะครับเนาะง่ายๆกว่าก่อนนะครับเนาะยินจมนะครับเจออย่างนั้นนะครับเนาะที่เข้ามาด้วยอ่าต่อบทสดนะครับเนาะใครเข้ามาอย่าบ่ได้เด็กติดตามเนี่ยก็อย่าลืมเด็กติดตาม Subscribe เด็กไลค์เด็กแชร์บันอีกนึงนะครับเนาะโอค่ะเมื่อสูงกูก็กูก้นนะครับเนาะเมื่อสูงค่ะ。